สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ TrueVisions NOW ครับนำผู้ชมมาที่สนามสมโภชเชียงใหม่700 ปีนะครับมาชมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก1นะครับ คู่ของเราครับนะครับก็ระหว่างลำพูนวอริเออร์ครับพบกับราชบุรี FC ครับ คุณพระสิทธิ์สุทธิกุลนะครับผมนุสรณ์ศิลปพันธ์ครับทำหน้าที่ผู้บรรยายครับ ครับมาดูครับว่าเกมนี้ทีมไหนจะมีโอกาสทำคะแนน ไปที่วิกเตอร์ มาให้เนเกบ้า หยอดขึ้นมาลูกนี้เอาบอลลงได้สวยแล้วจังหวะนี้กดเต็มๆมา 1-0 เลยครับโอ้ยนำเร็วมากครับ ว่าอนันต์ยอดสังวานครับยิงเข้าไป
เริ่มเกมมาแค่นาทีนิดๆเองครับ แทบจะลายเดียวกัน
ตรงนี้ ใช่ มองยากครับจังหวะนี้ โอ้แต่จังหวะจบนี่เด็ดขาดมากๆครับเดี๋ยวก็ไปดูครับว่าเวียจะว่ายังไง จักรพันธ์ ตวัดเข้าในมาสวยกับมาล่ากระชากขึ้นมามาล่าไปถึงเส้นหลังมาล่าหยอดย้อนกลับมาแล้วยิงสวนลูกนี้ปัดไว้ได้นะครับเคลียร์ทิ้งอีกทีครับโอ้โห มา แล้วเป็นอนันต์ครับที่น่าจะไปเคลียร์ออกมาได้
ดูจังหวะทะลุขึ้นมาครับของโมเมนต์มาร่ามีความเร็วครับเปิดข้ามมาเสาสองแล้วตั้งเท้าแปรปัดได้ครับอันนี้เป็นจังหวะแรกนะครับ อุสปีดหนีดีมากครับมาร่าแล้วก็ลูกยิงของจิรวัตรพยายามเน้นให้เข้า
เข้าขวาอนันต์โยกกลับมาอีกทีครับเนเกบ้า เปิด 50-50 เข้าไปครับโอ้โหคว้าไว้ได้ครับสนัย โยกไปใหม่ครับ เปิดเข้ามาลุยทัศยะได้โขกแล้วครับโอ้โหปัดติดมือครับลูกนี้โอ้เซฟครับกรพัฒน์
จริงๆโอ้ตรงนั้นนี่แทรกเข้าไปในระหว่างเซนเตอร์แบ็กของ ลำพูนเลยครับตัวเล็กเปิดดีครับจังหวะของธาน่าครับ
ครับก็จบครึ่งแรกครับที่สนามสมโภชเชียงใหม่700 ปีครับลำพูนวอริเออร์ก็นำทางราชบุรี FC อยู่ครับ1-0ครับ เปิดโค้งยัดเข้ามาต้องปัดทิ้งก่อนครับโอ้โหกะยิงแล้วลูกนี้ ครพงศ์
ยิงกึ่งผ่านเข้าไปแต่บอลโค้งเลี้ยวเข้าหาประตูครับ
เป็นอนันต์นะครับพวกนี้คนที่ยิง
ถือว่าวิ่งลงมาช่วยเกมรับแล้วก็ทำได้ดีเลยครับเจฟเฟอร์สัน
กระดกมาแล้วเปิดเข้ามาจังหวะนี้ครับมาล่าแตะมามาล่าไหลแล้วโอ้โหวางเท้ายิงวืดอีกครับโอ้ทัศยะ ว่า แล้วตรงนี้ครับ เป็นบอลได้ฟาวครับทางลำพูน
มีโอกาสไหลกลับมาครับทางมาร่าครับให้กับทางทัศยะแต่ว่ายิงพลาดไปเองครับ นี่ครับยิงแล้ว <laughs> มันไปโดนเท้าซ้ายแล้วก็นี่ไปยันใส่ครับ
หยอดมาลูกนี้โอ้โห แม่ ล่วงเป็น แถวๆเลยครับ
โอ้ตรงนั้นใน 3-4 คนนะครับมีโจนาธานด้วยครับน่าจะมีศีรษะปะทะกันด้วยนะครับ เนี่ยบอลเปิดของชาน่าครับมาที่เสาสอง อุ้ยจะตอนลงครับแม่ โดนทับครับโจนาธาน เนี่ยครับตอนลงมีเข่ามาด้วยครับ
ธนวัฒน์เปิดเข้ามาไม่ได้ครับจะมงดักไว้ก่อน เตะจุดพลุขึ้นมาเลยครับ ดาน่าเจอกับโลเปส ตวัดเข้ามาอีกทีครับลูกนี้โอ้โหขึ้นมาเพียบเลยแม่แล้วแทงขึ้นมาครับหลุดมาณัฐวุฒิได้เดียวณัฐวุฒิเดียวแล้วยิงลูกนี้ไปติดบล็อกครับโอ้โหไม่ผ่านแล้วก็ธงล้ำหน้าขึ้นมาครับ
อาจจะล้ำจังหวะนี้ครับที่ให้ ขยับขึ้นมาเร็วครับ ทางณัฐวุฒินะครับ ลูกนี้ถ้าไม่มีธงนี่ ถือว่าเสียดายครับมีโอกาสปิดเกมได้นะครับ
ยิงเลยลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับว่าได้ลุ้นเหมือนกัน
ระยะค่อนข้างไกลครับแต่ว่าบอลข้ามกำแพงไปแล้วแต่ว่าเลี้ยวหนีมือทางแล้วดูมุมนี้ครับ มัดเลี้ยวตอนท้ายครับแม่ น้ำหนักที่
ครับได้ตั้งหลัก หยอดเข้ามามาล่าแล้วคิมจิมินมงตั้งมาลูกนี้ไม่โหไม่มีใครครับยังเคลียร์ทิ้งไม่ได้นพพล ขวดจังหวะเดียวขึ้นมาครับ โลเปสลูกนี้แม่มีแขนครับ <laughs> กิตนนท์นอนเลย
ทางฝั่งของราชบุรีโอ้ยศอกซ้ายครับ ต้องอยู่ที่ผู้ตัดสินนะครับปรินทร์ศัสดีครับจะว่ายังไง
อ๋อ โอ้กระเป๋าหลังครับไม่ค่อยดีครับแบบนี้นี่ครับโบใบแดงเลยครับโลเปส เปิดเข้าไปเข้ามาล่าบอมไม่ได้เกตโทษแล้วขวาติดมือครับโอ้โห วันนี้กรพัฒน์นี่ก็ต้องหนึ่งในฮีโร่แล้วครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะจบเกมแล้วครับ